ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟหมูเด้งนะครับผมเป็นเกม Warz นะครับผมนะโปรโมชั่นก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับผมอ่าเซตก็จะเป็นเติมห้าสิบบาทนะครับผมก็จะได้เซตห้าสิบ ห้าสิบเป็นเซตปืนกลนะครับผมได้สองเซตนะครับผมแล้วก็ เติมเก้าสิบบาทได้สี่เซตนะครับเป็นเซตปืนกลเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้ snipe ครับเติมสามร้อยเติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะได้ snipe หนึ่งกระบอกนะครับผมก็ตามโปรโมชั่นเลยนะอย่างที่เห็นนะแต่เติมห้าร้อยพิเศษขึ้นมาจะมีอ่าลูกซองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมมาตัดมาที่ตัวเกมครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวปืนกลให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับปืนกลเขาเรียกแม็กอะไรแม็กร้อยแต่มันใส่ magazine ได้แม็กของ Gatling ได้ครับผมเออปืนอะไรไม่แน่ใจนะ จะจำชื่อไม่ได้ มาเดี๋ยวผม test สอบให้ดู ความลั่นก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นเซตห้าสิบนะครับผมเป็นแนวเอ่อฟินเวอร์นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าจะพูดถึงก็แนวฟินเวอร์นะเฮ้ยแล้วใครลงมาวะเนี่ย เออประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นลูกซองนะครับผม นี่คืออาจจะรีวิว snipe ก่อนดีกว่าเอา snipe ก่อนดีกว่าเนาะ ผมรีวิว snipe ก่อนเออแหลกแหลกอะไรอ่ะ ประมาณนี้ลูก snipe นะครับ หัวเม็ดเดียวนะครับผมก็สวยหรือว่าสวยใช้ได้เลยเฮ้ยใครลงมาวะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม เออประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อ ซองนะครับผมนี่คือซองห้าร้อยนะได้หนึ่งกระบอกก็เติมห้าร้อยได้หนึ่งกระบอกนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู เออไปหมดกันละ ไม่น่ามีคนละ ประมาณนี้กันเลยนะ ลูกซองนะเป็นเซิร์ฟหมูเด้งนะเห็นไหมหมูเด้งยังอยู่ข้างๆอยู่ข้างปืนนะเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยตรงขวามือเนี่ยเออโอ้โหสวยนะ นี่เดี๋ยวยิงให้ดูป๊อปโป้โป้โป้อารมณ์เหมือนพีบีอ่ะคนดูเคยเล่นป่ะพีบีอ่ะ เอออารมณ์ประมาณนั้นแหละนะครับผม ผมกดซื้อใหม่ก่อน มามามาเดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวยิงให้ดูยิงให้จำฉ่ำ เห็นว่าชักไหมเสียงชักแม็กอะเบาจัด ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ใครที่อยากมาเล่นตามนะผมนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์นะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนหน้าโปรไฟล์ไว้ก็ใครอยากตามมาก็สามารถดาวน์โหลดมันได้นะครับผมนะโอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่อยากลอง snipe นะครับ นี่อยากลอง snipe นี่นะผู้ชมผมจะตบมันนะเว้ยผมมีซอง ครับ เมื่อกี้กินนัดตายไม่รู้ผมเอาซองมา ต้องเนียนก่อนต้องเนียนก่อนต้องเนียนก่อน เนียนก่อนต้องเนียนก่อนต้องเนียนก่อน เซิร์ฟถึกปะวะเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามัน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 รู้เว้ย เฮ้ยโดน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  เฮ้ยมันรู้เว้ยมันไม่กล้าดันเว้ยมัน มันรู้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  มันรู้มันรู้มันรู้
Nope.
เพิ่งมา เฮ้ยเขาเพิ่งมาด้วยอ่ะแล้วเราตก เอาไปเลยอ่ะไปเลยอ่ะไปก่อนเลย เพิ่งมากลัวพิมพ์มา เฮ้ยเฮ้ยครับ นี่เราจะตบ อุ้ย จะตบคนแต่ได้ซองเฉย เฮ้ยสวยจะเกกูจะเกลียนเขาเขาเกลียนกู จะรั่ว